เรายังไม่ค่อยทราบกันว่ามีกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับเรียกว่าพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายปี 2544 สาระสำคัญก็คือรัฐให้เงินเยียวยาผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม
อืม
ที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนั้น
ครับ
นะครับยกตัวอย่างถูกยิงถูกแทงถูกฆ่าถูกข่มขืนเนี่ย ถ้านะฮะประชาชนเหล่านี้ยื่นคำขอเข้ามาเนี่ย
ถ้า
ก็จะได้รับการพิจารณาจ่ายถ้าเข้าหลักเกณฑ์
เข้าหลักเกณฑ์
ศพละ 100,000 บาท แต่เมื่อประชาชนไม่รู้
อ่าอ่า
ก็ไม่มีการยื่นก็ไม่มีการจ่ายเงิน
หายไปเลยไม่ได้เงินก้อนนี้
ไม่ได้เงินครับไม่ได้เงิน
เออไม่ได้เงิน
ทางกระทรวงเราก็พยายามที่จะขยับขยายเพราะรู้ว่าอัตราการรับรู้รับทราบของประชาชนมีน้อยนะครับท่านรัฐมนตรีท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านก็พยายามคิดแนวทางต่างๆในเรื่องนี้เนี่ยเราก็มาตีโจทย์กันว่ากลุ่มผู้เสียหายในคดีอาญาเหล่านี้เนี่ยร้อยละร้อยขึ้นโรงพัก ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราจึงมี
อ๋อ
MOU มีข้อตกลงว่าต่อไปนี้ไม่ต้องรอให้ประชาชนรู้และมายื่นที่กระทรวงยุติธรรม
อ๋อ
ตำรวจท่านยอมให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีการคลังที่รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
อ่าฮะ
แต่งตั้งให้ท่านเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เอาหมวกอีกใบไปสวมให้ท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นโรงพักมาแจ้งเหตุถูกยิงถูกแทงถูกข่มขืนเนี่ยก็ได้สิทธินี้เลยโดยอัตโนมัติ
อืม ก็แปลว่าร้อยเวรหรือตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดี จะต้องถามว่าลุงรู้หรือยัง
ครับ
ว่า ญาติลุงที่
ถูกแทงตายนะฮะครับ
ถูกแทงตายไปโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยลุงได้เงินด้วยนะ
ครับ
ก็ถามว่าเอาแล้วได้ยังไง
ครับถูกต้องครับ ก็ยื่นคำขอไว้ที่นี่เลยตำรวจท่านกรุณารับไว้ให้เลย
อ๋อ ตำรวจจะทำหน้าที่
จากระบบเดิมลุงป้าน้าอาเหล่านี้ต้องเดินลงจากโรงพัก
อ่า
แล้วก็อย่างน้อยทราบแล้วว่ามีกฎหมายจะต้องเดินทางไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดในอำเภอเมืองเท่านั้น
ฮะ ในอำเภอเมืองเท่านั้น
นะครับซึ่งก็ต้องไปหาอีกก็มีความยากลำบากเพราะว่าในอำเภอห่างไกลก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ฮะฮะ ครับฮะ
ต่อไปนี้เนี่ยนะครับตำรวจท่านจะกรุณารับแจ้งความท่านก็สืบสวนทวนความสอบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดไปแต่ท่านสวมหมวกอีกใบหนึ่ง
อืม
เป็นหมวกที่กระทรวงยุติธรรมไปฝากไว้ให้
ฮะฮะ
ในมิติของการเยียวยาท่านก็แทนที่จะทำเอกสาร10 แผ่นท่านก็เพิ่มแผ่นที่11มาเอาอันนี้เรื่องเยียวยาเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวส่งไปที่กระทรวงยุติธรรม
อืม
พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้นี่เป็นหนึ่งตัวอย่าง
เป็นหนึ่งตัวอย่าง
ครับ
อันเดี๋ยวทบทวนอีกทีหนึ่งนะหนึ่งตายนี่ได้100,000
ตายนี่ได้ 100,000
บัตร
ข่มขืนนี่ได้ 30,000 นะครับถูกข่มขืนได้ 30,000ครับถ้าบาดเจ็บก็ตามค่ารักษาพยาบาลจริงแต่ว่าถ้าท่านเป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ข่มขืนถูกข่มขืนได้ 30,000 ฮะฮะ ที่เบิกได้อยู่แล้วไม่ต้อง
หรือมีบัตร30 บาทรักษาทุกโรคอันนี้ก็ไม่จ่ายจ่ายเฉพาะค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ในช่วงที่ท่านบาดเจ็บ
เป็นคู่กรณีกันไม่ได้ใช่ไหมสมมุติว่านายกกับนายขอมีเหตุแล้วก็แทงกันบาดเจ็บทั้งคู่
อย่างนี้ไม่ได้ถือว่ามีส่วนในการกระทำความผิด
ไม่ได้ ถือว่ามีส่วนในการกระทำแต่ถ้านายกกับนายขอ
ถูกต้องครับ
ทะเลาะกันแล้วนายคออยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
ครับ
โดนยิงบาดเจ็บเข้าไปด้วยนายคอได้เพราะไม่รู้อีโหน่ยเน่
ลูกหลงนี่ได้ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ
หรือว่าทะเลาะกันธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่าถูกโจทก์เก่าตามมาเช็คบิลมาทำร้ายอะไรต่างๆหลังจากมีเรื่องกันมาเมื่อ3ปีที่แล้ว2เดือนที่แล้วอย่างนี้ก็ได้เงิน
อืม นี่ประกาศใช้นานเลยนะกฎหมายฉบับ
พรบนี้มีมาตั้งแต่ 2544
แต่คนไม่ค่อยรู้
คนไม่ค่อยรู้ก็มีช่วง 2-3 ปีงบประมาณหลังเนี่ยครับที่ทางตำรวจเนี่ยท่านให้ความกรุณากับกระทรวงยุติธรรม
อืม
กับกรมคุ้มครองสิทธิ
อืม
ผมต้องขอบคุณท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
อืม
นะฮะและก็พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ที่สองท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ริเริ่มแล้วก็ช่วยเหลือในการที่ต้องเรียกว่ายอมให้ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเนี่ยซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ครับ อืมอืม
เข้าไป ขอความช่วยเหลือจากข้าราชการตำรวจซึ่งทั่วประเทศเนี่ยมี 200,000 กว่า
ซึ่งทุกคนรับทราบหมด <coughs> คนที่เป็นร้อยเวรคนที่เป็นสารวัตรคนที่เป็นผู้กำกับ
รับทราบมาตั้งแต่ปลายปี
รู้หมด
55 นะครับแต่ว่าก็อาจจะ
อืม
ยังหวังผลไม่ได้ 100% แต่ว่าส่วนใหญ่พนักงานสอบสวนเนี่ยทราบ
อืม
นะครับ ก็ปีนี้เนี่ยนะครับประกาศและคำสั่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยก็รอระเบียบภายในของตำรวจเท่านั้นเอง
ครับจะ
ว่าจะต้องให้ส่งไปที่ไหนอย่างไรซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยตามโรงพักต่างๆสถานีตำรวจภูธรนครบาลเนี่ยก็จะส่งมาที่ส่วนกลาง
ฮะ ฮะทีนี้พอมีเรื่องขึ้นโรงพักอย่างอธิบดีว่าหลังจากสืบสวนเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วตำรวจก็จะบอกว่าเรื่องเนี้ย
นะครับ
รู้หรือยัง เรื่องนี้ป้ารู้หรือยังลุงรู้หรือยังอ้าวถ้าไม่รู้มากรอกเพื่อจะยื่น
ครับ
เงินเยียวยาก้อนนี้
ถูกต้องครับ
หลังจากนั้น ประชาชนคนนั้น จะต้องไปไหนต่อไหมหรือว่าตำรวจดำเนินส่งต่อให้
ตำรวจก็จะส่งมาผมยกตัวอย่างในภูมิภาคเนี่ยก็จะส่งมาที่ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
อ๋อ
และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็จะไปเก็บนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่อะไรพี่น้องประชาชนอยู่แล้วขาดเอกสารหลักฐานใดก็เจรจาติดต่อกันแล้วก็ใช้เวลาประมาณ108วันนับแต่หลักฐานครบเนี่ยในการที่จะส่งเงินไปให้โอนเงินเข้าบัญชีนะครับ
มารวม ไม่ต้องมาเบิกเอง
หรือว่าจ่ายเช็คไปส่งไปทางไปรษณีย์อันนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนมากที่สุด
อืม
ในกรณีเร่งด่วนเนี่ยทางกรมเราก็มีเงินสวัสดิการกรมซึ่งใช้ในการสำรองจ่ายเผื่อว่าเป็นการเผยแพร่โฆษณาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบด้วยในบางกรณีเนี่ยเราก็มีการเชิญมารับหรือว่าวิ่งออกไปจ่ายนะครับในคดีที่เป็นที่สนใจของสื่อมวลชน
อืม อืม
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ไปด้วยครับ
ผมเข้าใจว่าหลักการนี้น่าจะเป็นหลักการที่บอกว่า รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องดูแล
ถูกต้องครับ
ความปลอดภัยของประชาชน
ใช่ครับ
ในฐานะประชาชนผู้เสียภาษี
ครับ
แต่ตราบใดที่รัฐบาลดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
คุ้มครองปกป้องสวัสดิภาพประชาชนไม่ได้ รัฐบาลก็ชดเชย
ก็ดูแลให้ถูกต้องครับ
ดูแลให้
ครับรัฐบาลคงจะดูแลทุกอย่างไม่ได้อย่างคดีความผิดยักยอกฉ้อโกงเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ย
ครับ
หรือไปลงทุนเล่นหุ้นกันแล้วเสียอะไรต่างๆเหล่านี้ก็พ้นวิสัยที่รัฐบาลจะไปดูแลเป็นดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับแต่ว่าในเรื่องที่ถูกยิงถูกแทงถูกฆ่าถูกข่มขืนนี่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม
ในเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลก็เยียวยาให้ตามสมควรคือไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
คือกฎหมายนี้เนี่ยมิได้เป็นการจำกัดสิทธิ์ ในการที่จะไปฟ้องร้องนะครับเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณีอันนี้ก็ว่ากัน
ไปฟ้องไปถึงแม้จะได้เงินเยียวยามาแล้ว
โทษทันตามกฎหมายก็ว่ากัน ถูกต้องครับ
ก็ไม่ได้ไปเขียนระบุว่าเมื่อรับเงินเยียวยาแล้วหมดไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องต่อไม่เกี่ยว
ถูกต้องถูกต้องครับ
เขาจะไปฟ้องทางอาญาทางแพ่งเรื่องของเขาต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านครับเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาเรื้อรังกันมานานรัฐบาลหลายรัฐบาลก็พยายามที่จะเข้าไปอำนวยความยุติธรรมเพื่อจะไปแก้ปัญหาความขัดข้องข้องใจ
ครับ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุ ในแผนเนี้ย ได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่เฉพาะอย่างนั้นไหม
อ๋อแน่นอนครับจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความสำคัญมากเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณสุภาพจะเห็นว่าเรามีการดูแลกลุ่มที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม นะครับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ในเขต3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่ได้รับ เคราะห์กรรมในการถูกประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายถูกระเบิดถูกยิงถูกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับเหมือนกันนะครับในแผนสิทธิ์นี้ก็เขียนไว้นะครับแล้วก็พูดถึงในมุมที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ไอ้เรื่องการเยียวยาเนี่ยที่ผมบอกได้เป็นพิเศษก็เพราะว่าหากเกิดจากการเป็นเหยื่อของการก่อความรุนแรงในพื้นที่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองยุติธรรมเนี่ย
อืมอืม อืม
ตรวจสอบแล้วว่าเป็นการก่อการของกระบวนการผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะฮะที่ก่อความไม่สงบเนี่ย
อืม
ก็จะได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกันแต่ว่าได้รับเพิ่มขึ้น ในอัตราที่เพิ่มขึ้นจากคดีอาญาปกติยกตัวอย่างเช่นคดีอาญาปกติอาจจะได้
อืม
100,000 บาทต่อรายนะครับกรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถ้าเกิดจากการปะทะถูกลอบโจมตีถูกประทุษร้ายจากกลุ่มเนี่ยก็จะได้ประมาณ 500,000 บาท
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงกันเรื่อง การเข้าถึงโดยได้รับการเยียวยาดูแลชดเชย
ครับ
แต่การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมในฐานะสมมติเป็นโจทย์ในฐานะเป็นจำเลยอันนี้ก็เป็นปัญหาของสังคมลากย่ามาตลอดมีอะไรในแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับนี้ที่
ครับ ครับ
เป็นการอำนวยความสะดวกเปิดช่องให้องค์กรนี้หน่วยงานนั้นเนี่ย ไปทำให้ประชาชนที่เขามีความรู้สึกเขาขาดแคลนสิทธิ์เนี่ยเขาได้สิทธิ์มากขึ้น
ผมต้องแสดงความชื่นชมนะครับที่นโยบายของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยท่านได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไว้มาก
อืม
ในข้อ 11.5 รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
อืมอืม ครับ
ได้บอกไว้ว่ารัฐบาลจะให้การสนับสนุนกองทุนยุติธรรมเพื่อเป็นเครื่องมือในการลดความเหลื่อมล้ำนะครับปกติกองทุนยุติธรรมเนี่ยมีอยู่แล้วในกระทรวงยุติธรรม
กองทุน อืม ครับ
นะครับแต่ว่า มีฐานะเป็นแค่ระเบียบ
อืม
ระเบียบ
อืม
ของกระทรวงนะฮะดูแลเรื่องกองทุนยุติธรรม
ครับอ่าอ่า
รัฐบาลนี้เนี่ยได้เร่งรัดให้มีการร่างกฎหมายยกระดับจากระเบียบกระทรวงยุติธรรมเนี่ยขึ้นเป็นพระราชบัญญัติ
เป็นกฎหมาย
ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม
ครับ
ขณะนี้ครม.มีมติเห็นชอบไปแล้วนะครับกำลังอยู่ในขั้นของกฤษฎีกาตรวจสอบความถูกต้องอยู่
อืม
คาดว่าจะออกมามีผลบังคับใช้ได้ในเร็ววัน
ประชาชนจะได้อะไรจากกองทุนนี้
สาระสำคัญก็คือเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
เช่น
และความยุติธรรมเช่นท่านมีปัญหาอึดอัดคับข้องทางกฎหมายไม่มีเงินที่จะเป็นค่าธรรมเนียมศาลหรือจ้างทนาย มาขอเงินจากกองทุนยุติธรรมเป็นค่าธรรมเนียมศาลเป็นค่าใช้จ่ายของทนายความได้นะครับนอกจากนั้นสมมุติท่าน
อืม
เป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าถูกกลั่นแกล้งถูกจับกุมคุมขังโดยตัวเองไม่ได้กระทำความผิดหรือว่ากระทำความผิดแต่มีฐานะยากจนหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยก็มีสิทธิ์มายื่นคำขอเพื่อขอรับเงินประกันตัวในการที่จะเอาไปวางที่ศาลก็ดีพนักงานสอบสวนก็ดีพืนักงานอัยการก็ดีเพื่อได้รับการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวออกมาสู้คดี
อ่าอ่า อ ม อืม ฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่มีเงินประกันก็ยอมให้ไปนอนในไปเข้าห้องขังเขาคิด
เป็นคำที่ท่านอาจารย์สุภาพพูดเลยบอกว่า
วันละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
คนรวยทำผิด นะฮะนอนบ้าน
อ่า นอนบ้าน
คนจนทำผิดนอนคุกทั้งที่อาจจะผิดหรือไม่ผิดเหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ
แต่ในระหว่างขั้นตอนการสู้คดีเนี่ยผู้มีฐานะดีย่อมมีเงินไปวางเพื่อขอรับการปล่อยตัวชั่วคราว ยังมาประกอบอาชีพทำมาหาได้ตามปกติ
อืม
ถึงเวลาไปขึ้นศาลถ้าผิดก็เข้าคุกไปถ้าไม่ผิดก็หลุดมา
อืม อืม
ในขณะที่คนจนฐานะเดียวกันผมไม่พูดถึงว่าทำผิดหรือไม่ผิด
ฮะ
นะครับในห้วงที่เขาถูกดำเนินคดีเนี่ย เขาบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อแต่สมมติหัวหน้าครอบครัวถูกจับกุมคุมขัง
อืม
หาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยนะฮะ household income เงินที่จะเข้ามาสู่
ครับ ฮะ
เลี้ยงดูลูกเมียเนี่ยไม่มี
ฮะ
อันนี้เขาได้รับความเดือดร้อน
คือฟังแล้วดีมากนะกองทุนยุติธรรมแต่คำถามซึ่งผมคิดว่าประชาชนกับผมอาจจะมีความเนื่องจากเราไปชินกับเรื่องว่าบางทีมันมีอะไรดีๆแต่บางทีเราเข้าไม่ถึงไปติดขั้นตอนไปติด
ครับ ครับ
ราชการเราเส้นเราไม่ถึงไปเข้าไม่ถึงหรอกทำยังไงกองทุนนี้มันที่จะ แหมใครเดือดร้อนอย่างที่อธิบดีว่านะไปหาได้เลยใครถูกแจ้งความจับเขารู้ตัวเขาไม่ผิดได้เงินประกันทำยังไงที่จะให้มีความรู้สึกกลไก
ครับ
มันขับเคลื่อน
กระจายไปทั่วถึง
นี่คือปัญหา
ครอบคลุมทั้งประเทศแต่เดิมเนี่ยนะครับ
ในกฎหมาย
รวมศูนย์อยู่ในกรุงเทพนะครับท่านรัฐมนตรีท่านเป็นประธานนะครับมีผมอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นเลขานุการ
อืม อืม
เดือนหนึ่งประชุมได้ครั้งเดียวก็พิจารณาเรื่องต่างๆบางทีไม่ทันการ
อืมบางทีไม่ทันการ
แต่รัฐบาลนี้มีนโยบายกระจายอำนาจ
อืม
กระจายอำนาจเพื่อเยียวยาก็ดีอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมก็ดีไปสู่ส่วนภูมิภาคนะครับ
อืม
ทางกระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านรัฐมนตรีทั้งสองเนี่ยท่านได้ทำความตกลงกันมี
อืม
MOU กันในวันที่8 ธันวาปลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ
อืมอืมครับ
ก็โดยสรุปก็คือแทนที่กระทรวงยุติธรรมจะเป็นฝ่ายดูแลแต่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ยเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีเครือข่ายมีที่ทำการมากมายเยอะแยะทั่วประเทศก็ตกลงกันว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านจะรับภาระในการเป็นประธานบริหารกองทุนยุติธรรมจังหวัด
โอ้ฮะฮะฮะ
ท่านนั่งหัวโต๊ะในทุกจังหวัดยื่นมาที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมเรานะกำลังก็มีไม่มากแต่อย่างน้อยยังมีในทุกจังหวัดในอยู่ที่อำเภอเมืองเรียกว่าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับจริงๆยังไม่ได้รับอัตรามาถูกต้องแต่กระทรวงก็ผลักดันนะครับสู้ไป
อืม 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 ฮะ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 
ยุติธรรมจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเลขาเหมือนกับผมในส่วนกลาง
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดจะทำหน้าที่เหมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือท่านเป็นพ่อเมืองในส่วนภูมิภาค
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรยื่นที่ในส่วนภูมิภาค
อืม
เราจะมีเงินลงไปให้ท่านอนุมัตินะครับได้ไม่เกิน
อืม
500,000 บาทต่อกรณีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คิดว่าจะช่วยได้เยอะ
อืมอืม ฮะ อ่ะทีนี้ขั้นตอนอ่ะที่เราเป็นห่วงอีกขั้นตอน นายอะไรสักคนหนึ่งที่อำเภออมก๋อย เจอเรื่องเข้าไปตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ทำผิดเอามีตำรวจไปแจ้งความมีหมายศาลมา ถูกเข้าห้องขัง รู้แล้วล่ะว่ามีกองทุนนี้ จะไปยื่นเพื่อจะ มีการประกันตัว
ครับ ญาติยื่นได้
ญาติยื่นได้
ญาติทายาทพรรคพวกเพื่อนฝูงยื่นได้ถูกต้องครับ
ต้องญาติมาที่จังหวัดได้ ขั้นตอนนานไหมไม่ใช่นอนอยู่2 คืน3 คืนแล้วปรากฏว่าทางนี้เงินก็ยังไม่ได้ที่
เราจะทำให้ดีที่สุดนะเราตระหนักดีว่าหลายครั้งที่ประชาชนยื่นมาเนี่ยพิจารณาไม่ทัน
อืม
เนื่องจากระบบราชการเรดเทปต่างๆเนี่ย
ฮะ
นะครับทีนี้ทางกระทรวงเราก็พยายามมาตัดอะไรต่างๆให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็เข้าใจดีว่ามันเป็นห้วงเวลาที่เขาจะต้องถูกจับกุมคุมขังดำเนินคดีนะครับบางทีถ้าเป็นคนบริสุทธิ์เนี่ยอยู่วันเดียวก็ไม่ได้เลย
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราตระหนักดีที่จะทำให้ดีที่สุดแต่ว่าจะเปิดกว้างเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นพิจารณาเปิดปุ๊บ
ครับ ไม่ถึงขนาดนั้น
ติดปั๊บมันก็ไม่ได้เพราะต้องพิจารณาเหมือนกัน
อ่า
นะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจก็ดีฝ่ายปกครองก็ดีศาลอัยการท่านได้คน
ฮะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายมาเนี่ย
ฮะฮะ
นะครับท่านก็ต้องใช้ดุลพินิจตามสมควรเราก็ต้องมีความรับผิดชอบคือต้องมองสองมุม
ครับ
เราจะช่วยคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ถูกกลั่นแกล้งเราจะช่วยคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือทำผิดเล็กน้อยแต่มีฐานะยากจนอย่างเงี้ยพวกนี้เราจะช่วยให้สามารถออกมายืนอยู่ในสังคมประกอบอาชีพแล้วก็ต่อสู้คดีไปด้วย
ฮะ แต่ว่าอย่างน้อยนี่เป็นจุดเริ่มต้น
ถูกต้องครับ
เป็นจุดเริ่มต้นซึ่งผมคิดว่าถ้ากลไก มันเดินไปได้เนี่ยไม่นานเรื่องนี้ก็ผลิบทั้งประเทศ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาควรจะมาเกี่ยวอะไรกันไหมนอกจากส่วนภูมิภาค
อ๋อ เรามี MOU กันอยู่นะครับทางกระทรวงเองเนี่ยโดยท่านรองปลัดเนี่ยท่านก็ได้เดินสายในการอบรมให้ความรู้
ฮะ
คือทั้งท้องที่และท้องถิ่นของมหาดไทยเนี่ยได้มีโอกาสช่วยเราเยอะ
คืออย่างนี้ ผมถามถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะว่าในระดับภูมิภาคเนี่ยข้าราชการภูมิภาคก็คือคนของราชการส่งไป
อบต. อบจ.
ความรู้ร้อนรู้หนาวนะขอโทษนะบางทีไม่เหมือนกับท้องถิ่นเพราะท้องถิ่นเนี่ยเขามาจากการเลือกตั้ง
นะครับ ครับ ถูกต้องครับ
เมื่อมาจากการเลือกตั้งเนี่ยความกระวนกระวายที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ย เขาจะบางทีนะเขาอาจจะรู้ร้อนรู้หนาวมากกว่า
ครับ
ฉะนั้นใน MOU เนี่ย บรรดาอบจอบต
มหาดไทยช่วยทั้งท้องที่และท้องถิ่น
อ๋อ
คือนายอำเภอผู้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านในส่วนของท้องที่แล้วก็ท้องถิ่นนายกอบต.อบจ.เทศบาลเมืองนครอะไรต่างๆ
ครับ
ช่วยหมดนะครับแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมคือท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตเนี่ยท่านก็ได้เดินสายไปทุกทั้ง5ภูมิภาค
ครับ ครับ
นะครับผมเองก็เดินสายไปกับท่านด้วยพร้อมกับทั้งรองปลัดเนี่ยในการไปอบรมให้ความรู้
อืม
นะครับกระจายข่าวถึงสินค้าและบริการของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ว่าถ้ามีอะไรเนี่ยท่านในฐานะที่อยู่ติดพื้นที่ทั้งในส่วนท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยท่านหยิบฉวยมาใช้ไม่ว่าจะเป็นพรบเยียวยานะครับค่าตอบแทนผู้เสียหายกรณีตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม
ฮะ ครับ
หรือว่าผลิตภัณฑ์ของกองทุนยุติธรรมเนี่ย
อืม
ท่านสามารถบอกต่อหยิบยื่นให้พี่น้องประชาชนในความดูแลปกครองของท่านได้
ในส่วนทนายความเขาก็มีสภาทนายความ
ถูกต้องครับ
มันมีทนายอาสาเขาอยู่ดูเหมือนว่างานเนี้ยพรบฉบับใหม่หรือแผนใหม่เนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นสภาทนายความเขาว่าไปแต่ว่าทางเนี้ยออก
ครับ ก็ช่วยเสริมอีกแรงหนึ่ง
เอาเสริมเป็นแรงเป็นเม็ดเงิน
ครับ ความจริงการให้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับสภาทนายความนะครับหรือคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ช่วยกัน
อืม
รณรงค์ให้ความรู้พี่น้องประชาชนให้มีความรู้ทางกฎหมายเบื้องต้นอยู่แล้วเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ในมุมของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็คือให้เป็นรูปตัวเงินเลย ติดต่อให้เลยนะครับในการที่จะจ้างทนายความหาค่าธรรมเนียมศาลหรือว่ามาปรึกษาว่ามีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม ครับ
อะไรที่เราช่วยได้เราช่วยเลย
ฮะ
นะฮะอะไรที่เราช่วยไม่ได้เราส่งต่อตามระเบียบสำนักนายกเพราะเรามี
อืม
MOU กับสำนักนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับ
ครับ ท่านอธิบดีในฐานะ หัวแถวของนักปฏิบัติ ท่านคิดว่าโดยแผนที่ว่านี้โดยพรบที่กำลังจะแปรสภาพเป็นกฎหมายออกมา โดยความตั้งใจของ รัฐบาลโดยความตั้งใจของท่านนายกท่านก็พูดหลายครั้ง ท่านคิดว่าสังคมไทย ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมความเหลื่อมล้ำจะแก้ปัญหาไปได้เยอะไหม
ผมคิดว่าหลักนิติธรรม หลักกฎหมายนะครับเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะเป็นกฎกติกามารยาทในการให้ประชาชนสมาชิกในสังคมเนี่ยได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข
อืม ครับ
นะครับอาจารย์สุภาพจะเห็นว่า จุดหมายปลายทางของแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่3เนี่ยก็คือสู่สังคมสันติสุข
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเข้ามาสู่กระบวนการระงับข้อพิพาทนะครับระงับข้อขัดแย้งหรือทำผิดกฎหมายก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายเนี่ยนะครับด้วยความสมานฉันท์และเท่าเทียมกัน
ครับ อืม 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 ครับ
นะครับ
เขาบอกว่าองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าสังคมนั้นน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ประเทศนั้นน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่เนี่ยเขาบอก กระบวนการยุติธรรม
ถูกต้องครับ
ประเทศไหนต่อให้เศรษฐกิจดีคนร่ำรวยแต่ถ้า กระบวนการยุติธรรมมีปัญหา ประเทศนั้นไม่น่าอยู่
ถูกต้องครับ
คนทำผิด
ไม่รับโทษ
วิ่งเต้นไม่ต้องรับโทษ คนไม่ผิดถูกกลั่นแกล้งสังคมมันอึดอัด
อันนี้เป็นหัวใจครับถูกต้องครับ
ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติเราเลยนะ
ครับ
คนที่ถูกขังไม่ใช่ญาติเราเลยแต่ว่าสังคมรู้ว่าคนนี้ถูกกลั่นแกล้งไอ้คนที่ไปทำผิดเห็น แต่ว่าใช้อิทธิพลบารมีใช้เงินวิ่งเต้นออกมาแล้วก็หลุดได้สังคมคงหงุดหงิด
ครับ
ผมว่าสังคมเราสังคมไทยอยู่กับเรื่องพวกนี้มานานพอสมควร
ใช่ครับ
ฉะนั้นแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็จะเป็นกลไกหนึ่ง
เป็นนกลไกหนึ่งเป็นเครื่องมือเหมือนกับโรดแมพนะครับแผนระดับชาติในการที่จะ ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็บรรจุเอามุมมองแนวคิดของแผนสิทธิชาติเนี่ยเข้าไปไว้ในนโยบายระเบียบข้อบังคับ
ครับ
กฎกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยกฎข้อบังคับบริษัทเนี่ยให้มีความละเอียดอ่อนแล้วก็ระมัดระวังเพื่อเป็นการส่งเสริม
ครับ
นะครับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อนำพาสังคมไทยในภาพรวมเนี่ยไปสู่สังคมสันติสุขในที่สุด
ครับ ครับ ผมเข้าใจว่ารายละเอียดคงมีมากอธิบดีรายละเอียดในตัวของแผนและรองจากแผนมาก็มีกฎหมายรองรับแผน
ครับผม
จากกฎหมายออกมาก็ จะมีกฎหมายลูกอะไรต่ออะไรต่างๆตามมาแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยธงมันอยู่ตรงที่ว่าต่อไปนี้กระบวนการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนจะมีความเข้มแข็งขึ้น
ครับ ถูกต้องครับ
ฉะนั้นผมเอาเรื่องหลักๆแค่สองเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนก่อน
ครับ
วันหลังมีอะไรขออนุญาตมาคุยกับอธิบดีใหม่เพื่อให้คนไทยได้เข้าใจขอบพระคุณท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับด้วยความยินดีครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ